มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
สวัสดีครับพ้อกันแล้วครับ หลังข่าวเรื่องเด่น เย็นนี้ครับมาเจอกับตุ้มโฮม
ค่ะ แม่นค่ะ
นะครับ จันทร์ถึงศุกร์ครับ5:30ฮอด6 โมงแลงครับมื้อนี้ผมมากับหมอแพทย์ครับ
สวัสดีค่ะอีกรอบนึงนะคะหมอปัสวีแสงชาติค่ะ
ครับ
หรือหมอของคนอีสานค่ะ ประจำการอยู่ตุ้มโฮมค่ะมื้อนี้เบิ่งโทรทัศน์กด
ครับ
33 เบิ่งโทรศัพท์กด3พัดค่ะ
และการตุ้มโฮมนี่มีหลากหลายรูปแบบเนาะเนื้อหาที่เขาเคยเสนอมาเนี่ย ดินแดนอีสานนี่ครับเป็นดินแดนที่ร่ำรวยศิลปะวัฒนธรรมการแสดงต่างๆบ่แมนมีเฉพาะหมอลำครับมีหลายๆอย่างผมเองเป็นลูกอีสานแท้ๆหลาย
ยังหูจักบ่เบิด
หลายงานผมยังบ่เคยเห็นหรือบางที่เคยได้ยินแต่ว่าก็บ่เคยไป
แม่นค่ะ
บ้านหมอแพทย์มีอย่างเด็ดๆ
มื้อนี้ขออนุญาตนำเสนอให้อ้ายกิติกับคนทั่วประเทศได้ฮู้จัก
ครับ
สิ่งนี้เนี่ยอยู่จังหวัดยโสหม่องเดียวค่ะ
ยโสธรหมองเดียว
หม่องเดียวเลยก็คือเทศกาลจุดไฟตูมกา
จุดไฟตูมกา
แม่นค่ะ
บอกซ่าๆเพิ่นได้ยินน้ำจุด
เทศกาลจุดไฟตูมกาเป็นของดีเมืองยโสซึ่งปัจจุบันกำลังจัดงานนี้อยู่เลยค่ะ
อยู่ในช่วงของหลังไอ้ออกพรรษามานี่เนาะอยู่ในช่วงกฐินนี่
แม่นค่ะ แม่นค่ะช่วงออกพรรษาเลยค่ะ
ครับเนี่ยไปเบิ้งครับเป็นจังไดงานนี่
อยู่อำเภอเมืองยโสธรค่ะจังหวัดยโสธรนี่เองเลยค่ะอันนี้งานสดๆมือเปิดหมอแพทย์ไปเก็บภาพมาให้เบิงค่ะเพื่อจัดไฟเทศกาลจัดไฟตูมกาเนี่ยแหละค่ะเพื่อยกระดับงานประเพณีท้องถิ่นตัวค่ะให้เป็นที่รู้จักในระดับโลกตัวค่ะเพื่อพัฒนาพวกว่าด้านวิถีอีสานส่งเสริมให้ประเพณีจุดไฟตูมกาเนี่ยให้ได้รู้จักแพร่หลายเพิ่นก็เลยจัดงานใหญ่ตัวค่ะและอยู่ยังแบบยังยืนต่อไปให้ได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวทั้งคนไทยก็ยังบ่รู้จัก
ครับ ครับ
ต่างประเทศกับแมนให้มาเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ
ครับ
สร้างรายได้พร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ขายของไปค่ะ
มองนี้จัดอยู่ไสครับอยู่ยโสมองไหน
อันนี้อยู่
แถว
ที่ว่าการยโสธรเองค่ะ
ที่ว่าการอำเภอเมือง
แม่นค่ะที่ว่าการอำเภอเมืองยโสธรค่ะ
ครับ
ปีนี้เนี่ยเขาจัดมาจริงๆงานนี่เขา7 ปีแล้วเด้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าปีนี้หมอแพทย์มีโอกาสได้นำเสนอให้ทุกคนเบิ่งเนาะปีนี้ยังจัดอยู่เลยสดๆมื้อนี้ก็มีค่ะ
อ๋อ ครับ
6-10 พฤศจิกายนนี่นะคะ ซึ่งเขาได้รับความร่วมมือจากหลายหม่องอยู่ค่ะ
ครับ
หลากหลายบ่ว่าจะเป็น ส่วนภาคส่วนต่างๆเนาะเพื่อเขาอยากจะรื้อฟื้นประเพณีจุดไฟตูมกานี่ล่ะค่ะในช่วงวันออกพรรษาให้กลับมาอีกเทื่อหนึ่งหมอแพทย์ได้ไปมือเปิดพอดีเลยค่ะอาย
ครับ
คนบักหลายหนึ่งค่ะแล้วก็ไฮไลท์ของงานเนี่ยก็คือเป็นการจัดแสดงต้นตูมกานี่เขาก็เปิดให้เบิง
โอ้งามครับ
ผู้ว่าก็เปิดแม่นค่ะ แล้วก็เนี่ยก็จริงๆก็โอ้โหทุกภาคส่วนเขาก็ไปร่วมตัวกันอยู่หันพร้อมค่ะแล้วก็นอกจากเปิดงานแล้วโชว์ความงามแล้วเขาก็ฟ้อนโชว์
ครับ ครับ
บางหันเขาก็มีภาพฟ้อนโชว์นะคะแล้วก็มีการเดินแบบพวกผ้าไหมแล้วก็
ครับ
เบิร์ดคู่อันคุณเนี่ย กะตะการตาไปเบิด
ครับ
และตอนนี้หมอแพทย์ก็อยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพุ่นเด้ค่ะ ได้รับเกียรติหลายหลายแล้วก็มื้อนี้หมอแพทย์ก็อยากจะสอบถามท่านพ่อเมืองเนาะว่าเฮามีแบบจุดเด่นอีหยังเพื่อที่จะให้ บ้านเมืองอื่นนะคะเขากลับมาเยี่ยมบ้านเฮามาเที่ยวบ้านเฮามากระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดเฮาค่ะ จังหวัดยโสธรค่ะ
ผมอยู่ในงานเทศกาลจุดไฟตูมกาหนึ่งเดียวในโลก ที่เราใช้คำว่าหนึ่งเดียวในโลก เนื่องจากว่าเป็นประเพณีท้องถิ่นที่ไม่มีที่ใดทำกันนะครับ โดยใช้ผลไม้ เปลือกแข็งที่เราเรียกว่าผลตูมกามาคว้านเอาเนื้อ ออก แล้วก็เจาะรูให้สวยงาม แล้วก็จุดไฟ ถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงเทศกาลออกพรรษา นี่คือภูมิปัญญาของชาวจังหวัดยโสธรที่ได้ทำขึ้นจัดขึ้นเพื่อเป็นพุทธบูชา ทุกปีในช่วงราวเดือนพฤศจิกายนเราจะมีงานนี้ทุกปี วันนี้ก็เป็นงานเริ่มต้นเราจะจัดงานนี้ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 นี้ ได้ยินเสียงผมแล้วมาเลยครับ 6 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 ที่บริเวณที่ว่าการอำเภอเมืองยโสธรครับ ขอบพระคุณครับ
และนี่ก็เป็นมองที่เขา เรียกว่าแกะสลักต้นหน่วยตุมกาให้แบบคนที่มาร่วมงานในเบิงว่ามันหน่วยตุมกามันเป็นหน่วยแบบไหนเขามาเบิงกันเลยนะคะ นี่คือหน่วยบักตุมกามันเป็นจังซี่หน่วยตุมกามันเป็นจังซี่เนาะเขาก็ควดเอาในมันออก แล้วก็คัดให้มันบางมันใส บัดนี้มันก็สีแบบเริ่มแสงออกได้ แล้วเขาก็แกะสลักเป็นลายงามงามนี่ค่ะ แบบจังซี่ จริง ๆ แล้วหลักการก็คือว่าคันใดหน่วยนี่มาเนาะเขาก็เอาเทียนมาใส่ มันก็บังลมเฮ็ดให้เทียนบ่ดับตอนเฮาไปงานออกพรรษา นี่คือหลักการเขาเรียกว่าต้นกำเนิดอีหลีพอเฮายุคใหม่สมัยใหม่เนาะเขาก็เอาไฟมาใส่หรือว่าจังซี่ค่ะ หรือเขาก็เอามาใส่กับนี่ เห็นไหมใส่กับไฟฉาย แล้วก็เอามาห้อยต้องแต่งต้องแต่งจังซี่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเอาไปฝากกัน นี่ละค่ะ ก็เป็นผลตุ่มกาที่ถือมาฝากทุกคนนะคะ
ครับ
อ้ายเคย
นี่พ่อว่าเห็นแล้วนี่อ้ายถึงคิดออกว่าเอ๊ะตอนน้อยๆนี่อ้ายก็มีอ้ายก็เห็น
แต่บ่
อยู่แถวขอนแก่นก็มี
แม่นบ่ค่ะ
หมากตูมกา มันก็เป็นบักตูมชนิดหนึ่งบ่แม่นบักตูมที่เฮากินแบบบักตูมไอ้ที่เฮากินเด้อครับ
คนละบักตูม
แต่ว่าเป็นตระกูลตูมคือกันอันนี้เป็นเขาเรียกว่าตูมกา
ค่ะ ค่ะ
เขาคนที่บ่กิน
แม่นมันบ่กินได้เขาเอาไปเฮ็ดบักหน่วยไฟนี่ล่ะค่ะ
โอ้ยตอนแรกฟังว่าเทศกาลตูมกาก็นึกว่าอีหยังที่ใดๆก็เป็นหมากตูมกาแบบนี้แต่ว่าโอ้น่าสนใจครับ
มัน ค่ะ
มัน เบิ่งและงามเนาะเมื่อกี้เนาะ
แม่นค่ะ
จุดไฟขึ้นมาแล้วมัน
งามแล้วเขาแกะสลักเป็นรูปนั่นรูปนี่แล้วก็มีไฟออกมาก็เลยเป็น
บอแมนมีตั้งแต่ไอ้บุญบังไฟเนาะยาโสเนี่ยมีของแปลกๆเกิดมาเพิ่งก็เคยเห็น
แม่นค่ะ แม่นค่ะ นี่ค่ะก็อยากให้อ้ายแล้วก็คนทั้งประเทศได้ฮู้ว่ายโสก็มีของดี
ครับ ครับ เดี๋ยวเฮา พักนะครับ แล้วก็กลับมาเนี่ยหมอแพทย์กสิพามาเบิ่งครับ
ที่มา
มันยังสิเป็นประเภทนี้หนึ่งเดียวในโลกมันต้องบ่ธรรมดาครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
ก๊าซหุงต้มพีที
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตุ้มโฮมนะครับ เมื่อนี้เป็นเรื่องของหนึ่งเดียวในโลก แปลกนะครับ ผมคนอีสานแท้ๆก็บ่เคยได้ยินบ่เคยหูจัก ไอ้เทศกาลจุดไฟตูมกานี่ครับ นี่
นี่
หมอแพทย์ตกลงเป็นยังไงกันเนี่ย
จุดแล้ว เนี่ยนี่มันจะเป็นจังซี่ค่ะเห็นว่าเขามีเทียนแม่นบ่ล่ะสมัยก่อนเนาะเขาก็เอานี่มาสุบ
ครับ สมัยก่อนเนาะ ครับ
สุบคือครอบเนาะสุบคือครอบเนาะครอบแล้วเขาก็ย่างไปวัดออกพรรษา
ครับ อันเนี้ยคือตูมกาก็เลยจุดไฟตูมกา
แม่นค่ะ แม่นเพราะมันก็สิเฮ็ดให้ลมบ่พัดเทียนดับ แล้วก็ห้อยได้พร้อม
คือหมักตูมกาเมื่อสักครู่นะครับที่เราเห็นหน่วยมันนั่น มาควรเอาเนื้อมันออกแล้วมันจะเป็นแบบนี้ นี่กลมกิ๊กเลยครับบ่แม่นพลาสติกครับเนี่ยเป็นอินทรีย์เป็นเปลือกบักตูมกาครับแล้วก็มาเจาะหู้หรืออาจจะไปเขียนตัวหนังสือยังก็ได้แม่นบ่
แม่นค่ะ แม่นแม่นค่ะ
แต่ว่านี่แบบท่านสมัยจักหน่อย
ลองเปิดเบิ่งค่ะ
ก็เอามาใส่ครับนี่
นี่เป็นไฟฉาย
เอามาใส่ไฟฉายเห็นไหมครับนี่ นี่อันนี้เอาเป็นเทียนก็ได้เป็นไฟฉายเวลาเปิดย่ำ
ค่ะ
ยางไปมืด
แม่นค่ะ
มันก็สีงามครับ กับที่เขาเห็นอยู่ยาโสเมื่อสักครู่นี่แหละ
ป่ะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวหมอแพทย์สิเว้าให้ฟังว่า
ความสำคัญของงานมันคืออย่าง
แม่นมันมาจังใดแบบจังใดค่ะ
ครับ ครับ
เอาเลยเนาะ
ครับ
โอเคก็คือจริงๆอ่ะจุดไฟตูมกาเนี่ยมันมีมาโดนแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันหายไปตัวค่ะ เทศกาลจุดไฟตูมกาแต่เดิมเนี่ยเป็นประเพณีของบ้านทุ่งแต่ค่ะเป็นชาวบ้านทุ่งแต่เห็นมาแต่โดนแล้วค่ะอำเภอเมืองจังหวัดยโสเนี่ยแหละค่ะพร้อมกับการก่อตั้งหมู่บ้านเลยเด้อค่ะชาวบ้านเนี่ยเขาสินำผลบักตูมกาเนี่ยที่เก็บมาแต่ป่าใกล้ๆกับหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
น่าสนใจ
แล้วนำมาควนเม็ดออกเนาะ
ครับ
แล้วเขาก็มาเจาะฉลุลวดลายให้มันงามแล้วเขาก็นำเทียนไขเข้าไปในหน่วยมันนะคะวังหันที่เฮ็ดให้เบิ่งแม่นค่ะแล้วเขาก็ถือไปถวายพุทธบูชาอยู่ในคืนวันออกพรรษาเลยเด้อค่ะ
ครับ ครับแบบเขาเห็นเมื่อกี้เนาะครับ เดี๋ยวที่หอยใหญ่ๆบ่แม่นหมักตุงกาได้แม่นบ่
แม่นเบิดแล้วเนาะค่ะ
เอาแม่นเบิดติ
แม่นเขาจัดเป็นงานตูมกาเลยเห็นบ่ค่ะ
เอามันคือใหญ่แท้
แม่นค่ะกะหน่วยใหญ่หน่วยน้อย
อ๋อ
<laughs> ค่ะแล้วเขากับปัจจุบันเนี่ยเขาก็ใส่หลอดไฟแทนก็มีค่ะเห็นบ่อันนี้เขาก็ต่อไฟ
นั่นแหละที่ไอ้ถามนั่นว่าบางอันมันบ่
ใส่กับต้นแม่นเห็นบ่แม่นเบิดเลยเห็นบ่ค่ะ
บางอันก็บ่แม่นตุ่มกาก็มีเป็นหลอดไฟอย่างอื่นหรือใส่
หน่วยบักตูมกาแต่เขาใส่ไฟลงไป
ต้น ทุกอันนี่เป็นตุ่มกาแท้เบิด
แม่นค่ะแม่นอีหลีค่ะ
บ่แม่นพลาสติกบ่แม่นกระดาษ
บ่แม่นค่ะเขาใส่ไฟเข้าไปคือ
โอ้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 
คล้ายๆโคมไฟงามๆเนี่ยแหละค่ะ
ครับครับ
เฮากะที่นี่เฮาเฮ็ดผลงามๆเนาะเขาก็ไปห้อยประดับเป็นวัดห้อยไปสถานที่ต่างๆได้ค่ะชาวบ้านเขาก็ ร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และก็สวดมนต์ไหว้พระพร้อมกัน
ครับ
เป็นเรื่องมหัศจรรย์ทางพุทธศาสนาของยโสค่ะอ้าย
โอ้
ในมื้อออกพรรษาเนาะ
ครับ
บ่มีจังหวัดใดเหมือนเด้อค่ะ
โอ้นี่เป็นนี่พี่ยอมรับว่าเป็นของแปลกอีหลีเพราะว่าคนอีสานเนี่ยหมากตูมกามันมีอยู่ทั่วไปครับเป็นหัวไหล่ปลายหน้าอยู่โคกอยู่ป่าเนี่ย
เนาะ ค่ะ
แต่ว่ามีบ้านนี้บ้านเดียวที่รู้จักเอามาทำแบบนี้ครับ
เอามาเฮ็ด แม่นค่ะ
อ๋อครับ
ตั้งแต่หลวงพ่อ ยังเป็นเด็กตอนเป็นเด็กเนี่ยเห็นหลวง ญาติโยม ในวันออกพรรษานำไฟตุมกาเอาลูกตุมกามาเจาะแล้วก็จุดเทียน ส่องออกไป ในวัด แล้วก็ไปกล่าวคำถวายบูชา เสร็จเรียบร้อยก็ห้อยไว้บางคนก็นำซองทางกลับเข้ามาในวัดหมู่บ้านดีแล้วมันก็ขาดหายไปประมาณสัก40 ปี
ก็คือว่าหลวงตาเอาวัฒนธรรมนี่ที่มันหายไป40 ปีกลับมาอีกครั้งหนึ่ง งานนี้นะคะก็จัดอยู่ ถึงวันอาทิตย์นี้
ครับอยู่
ยังมีสดๆเลยเด้อค่ะ
นาสารกลางอำเภอเมืองยโสธร
เทศบาล
โอ้เทศบาล
ที่ว่าการเอาผิดค่ะที่ว่าการใช่ค่ะ
ที่ว่าการ เอาผมท้าพี่น้อง ที่เบิ่งรายการอยู่ตอนนี้นี่นะ <laughs> ผู้ใดบ่ฮู้จักบ่เคยเห็นเนี่ยเขียนมาในเพจเราเลยครับหรือว่าผู้ใดเคยฮู้จักผมอีกคนหนึ่งแหละลูกอีสานแท้ๆบ่เคยฮู้จักว่ามันมีประเภทนี้จุดไฟตุ่มกา
แม่น บ่ฮู้จักแม่นบ่ค่ะ มันแบบมหัศจรรย์จนอยากให้คนฮู้แหมค่ะก็เลยชวนทุกคนชวนอ้ายไปเบิ่งนำกันก็เลยเอามาให้
ครับ คือไอ้ผีตาโขนอยู่เมืองเลยนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
ตอนแรกเขาก็บอกว่าเอ๊ะผีตาโขนมันมาแบบไหนมันเป็นของแปลกๆอ่ะมันเป็นธรรมเนียมอีสานแท้ๆมันก็โด่งดังระดับโลกได้ครับ
ค่ะ
บัดนี้ไอ้ตูมกานี่ครับ
ตุ่มกาหนูนี่ล่ะ
นี่ละ
<laughs>
ลองเด้อครับเนี่ยบ่มันธรรมดาเฮ็ดดีๆเนี่ยอันนี้เพราะว่ามันบ่เป็นของเป็นภาระธรรมชาติบ่คือการลอยกระทงที่ว่าเอาพลาสติกเอาหยังมาเด้อครับนี่มีหมากไม้แท้ๆผลไม้ครับตูมกา
อันนี้ใหม่ๆอยู่เด้อนี่เห็นเขียวๆ
อ่ะนี่ก็เป็นอันนึงนะครับนี่แหละครับเบิ่งรายการตุ้มโฮมเฮาสิหาของดีๆแปลกๆแบบบ่เคยเห็นที่ไหนเอามาให้เพิ่นเบิ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าอ้ายกับพี่ของอ้ายกัน
โอ้เดี๋ยวถ้าเบิ่ง
สัปดาห์ที่แล้วนี่อ้ายกลับขอนแก่น ก็เป็นช่วงที่เขาทอดกฐินกันโอ้ทุกพื้นที่ทุกประเทศแล้วมีทอดกฐินแต่ว่าทอดกฐินแบบอีสานเนี่ยเป็นจังไดมีความเชื่อหรือว่าคิดกันแบบจังไดในกฐินอีสานเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
หมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮมหมู่เฮาชาวอีสานมาเด้อมาตุ้มโฮม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการค่ะ
ครับ
มื้อนี้หมอแพรสิไปเที่ยวบ้านอ้ายบัดนี้
<laughs> ช่วงหนึ่งช่วงสองเนี่ยเข้าไปบ้านหมอแพรอยู่ยโส
ค่ะ
ช่วงนี้ผมสิพาไปบ้านผม พาไปเบิงบุญกฐินครับเป็นกฐินแบบบ้านๆเป็นไหนบ่แม่นกฐินร้อยล้านกฐินพันล้านเป็นกฐินบ้านๆแท้ๆเลยครับอยู่บ้านเกิดผมเองครับบ้านโปงแค่ ตำบลห้วยโจดอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นหลายคนบอกว่าผมเป็นคนบ้านนอกเกิดอยู่บ้านนอกเป็นแบบใดนี่แหละครับที่เห็นอยู่นี่ ส่วนใหญ่กฐินพ่อตั้งกฐินย่ามกลางคืนมีหมอลำมีหนังมาแล้วเศร้ามากก็ต้องนี่แหละครับ ตั้งเอาเคลื่อนกองกฐินไปวัดนะครับเนี่ยธรรมเนียมอีสานก็จะมีขบวนแห่ กองกฐินนะครับสิเห็น เนี่ยครับกฐินย่างเป็นแถวมีเชือกถือน้ำเลยครับแล้วก็มีขบวนแห่นี่เป็นของหมู่บ้านแท้ๆเลยนะครับอยู่ในหมู่บ้านน้อยๆอยู่บ้านนอก ฟังเสียงไปน้ำ ลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้มีกองเง้า แล้วก็นี่ครับถนนบ้านเกิดผมครับสมัยก่อนนี่ถนนหมอแพทย์ถนนที่เราเห็นเป็นปูนเนี่ย
แต่กี้มันเป็นจั่งใดคะ
สมัยอ้ายน้อยๆเนี่ยเป็นดินทรายเป็นดินทรายกลางหมู่บ้านนี่น้ำไหลผ่านหมู่บ้านมา
อ๋อติค่ะ น้ำท่วมอยู่บ่
น้ำบ่ท่วมมันอยู่ในโคก
อ๋อค่ะ
นี่แหละครับนี่เขามาในเขตวัด เขามาในเขตวัดกะ ย่างรอบศาลาสามรอบเนี่ยครับก็เป็นผู้เฒ่าผู้แก่เครื่องกฐินเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยก็หลายครับเป็นท่าอีสานก็จะมีหมอนขิด
โอ้เป็นตาม่วนแท้เนาะ
หมอนสามเหลี่ยม นะมีผ้าไหมผ้าฝ้าย มีกล้วย มีกล้วยมีอ้อย เครื่องกฐินเนี่ยเต็มไปหมด
แม่นค่ะ
ถ้าหมอแพทย์ไปทอดกฐินวัดใหญ่ๆก็จะบ่เห็นแบบนี้เพราะว่ามันคนละแบบอันนี้เป็นกฐินอีสานบ้านๆเฮานะครับ เนี่ย อันนี้โอ้มีฮอดโดนบานี่เนี่ยเขามาในวัดครับ
กำลังแห่เลยนี่ นี่เด้แม่นแล้วค่ะ
เขามาในวัดเนี่ยเครื่องกฐินที่สิตั้งอยู่ตั้งแต่มือบุญกฐินครับมือทอดกฐินเอามานำครับ เอามาจากกองกฐินสิเอามากองไว้นี่แหละหมอนที่ผมว่านี่เนี่ย มีเงินกฐินที่ทางเจ้าภาพเพิ่นรวบรวมมาแล้วก็มีคนอื่นเฮ็ดมาสมทบ เพื่อมาเอามาถวายพระกฐินนะครับเป็นมหากฐินนะครับบ่แม่นจุลกฐิน มหากฐิน เอามาแล้วก็มันก็มีพิธีแบบที่เขาถวายทั่วไปนะครับเพราะถวายพระเป็นกฐินรับมีพระ รูปหนึ่งที่เป็นมติของสงฆ์อยู่หมองหันให้มารับกฐิน
ค่ะ
สิพระมีรูปเดียวที่มีสิทธิ์มารับกฐิน
ค่ะ
นะครับกฐินเมื่อนั่นนี่เป็นของ คือกฐินนี่ที่มีสองแบบแบบหนึ่งนี่ทั้งหมู่บ้านจัดบุญกฐิน นี่แบบนี้ที่เป็นแต่งไปคือว่ามีครอบครัวเดียว
อืม
เฮ็ดบุญกฐิน
เป็นเจ้าภาพบ่คะ
เจ้าภาพอุทิศส่วนกุศลหาผู้ล่วงลับไปแล้วในครอบครัวเพิ่น
ค่ะ
กับบ่เป็นผู้อื่นผู้ไกลครับใส่เสื้อสีเหลืองนี่ อธิบดีพิชิตสมบัติมาก
อืม
เราเป็นอธิบดีกรมทรัพยากรธรณี
ค่ะ
เราอีกหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านไกลจากบ้านไอ้ไปเนี่ยบ่ไกลปานใด
ค่ะ
พอเพิ่นสั่งไว้ว่าถ้า มีการเฮ็ดบุญกฐินเพิ่นเสียแล้วนี่ให้มาทอดบ้านโป่งแค่เพราะว่าเพิ่นมีความ เป็นพี่น้องกันน่ะบ้านโป่งแค่กับบ้านขมอมเป็นพี่น้องกันก็เลยเอามาทอดอยู่บ้านนี่
ค่ะ
ได้เงินเกือบ 500,000 บาท
บ่หน่อยเด้ค่ะ
นะบ่น้อยเงินที่ได้นี่ก็สิเอามา บูรณะปฏิสังขรณ์เมรุอยู่ในวัดแล้วก็ฮั้วของวัดบ่ได้ไปสร้างของใหญ่โตอีหยังครับบ้านนอกวัดบ้านนอกก็ต้องการแบบนี้ นี่แหละครับเมื่อแล้วก็ มีอย่างหนึ่งก็สิมี มีจุดตะไล มี ผมก็เลยถามปราชญ์ชาวบ้านว่าอีสานเฮานี่เวลามีบุญตะละบุญกฐินเนี่ย มีอย่างแน่เป็นความเชื่อความนั่นที่คนอีสานยึดเคารพนับถือเพราะอีสานมีฮีต12 คอง 14ไปฟังครับว่าอีสานเชื่อเรื่องกฐินอย่างไรครับ ครับลุงครับคนอีสานก็มีบุญกฐินคล้ายๆครับคนภาคอื่น ในธรรมเนียมอีสานเฮาเนี่ยบุญกฐินเนี่ยคนอีสานเฮ็ดบุญกฐินด้วย แนวคิดแบบใด เป็นบุญกุศลแบบใด
คือบุญกฐินนี่ก็ประเพณีอีสานก็เฮ็ดประเพณีไทยก็มีแม่นบ่ครับ
ครับ
ก็เฮ็ดนำกันเพราะว่า ไอ้การที่เน้นหนักเฮ็ดบุญกฐินนี่คือต้องมีผู้เสียชีวิต แล้วก็เฮ็ดบุญกฐินอุทิศหาผู้นั้นผู้นี้ผู้ที่เสียไปนะครับ
อ๋อครับครับ
ก็เป็นถือว่าเป็นประเพณีประจำของผู้มีศรัทธานะครับถ้าบ่มีศรัทธานี่ก็เฮ็ดบ่ได้นะครับบุญกฐินนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
บุญกฐินมันต่างกับบุญอันอื่นประจำ12 เดือนเท่าจังได
ครับบุญกฐินนี่คือมันจะมีกุศลอันยิ่งใหญ่กว่ากับบุญต่างๆนะครับบุญ
ครับ
ประเภทนี้ต่างๆคือมี12เดือนก็แล้วครับ
ครับ
ก็มีเดือน ทุกเดือนแหละครับ
ครับ
ท่านสมมติว่าเดือนเมษา ก็มีบุญสงกรานต์เนาะครับบุญ6ก็เดือน6ก็มีบุญบั้งไฟนะครับ
ครับ
เดือน7ก็มีบุญอิหยังกับบุญสัมหะบุญอิหยังต่างๆนะครับก็คือบ่สามารถที่เอ่ยไปได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ ส่วนหลายนี่ คนที่อยากเฮ็ดบุญกฐิน
ครับ
เฮ็ดบุญกฐินเพราะว่าบุญกฐินนี่มันเป็นหยังจึงจะเฮ็ด มันเป็นการยิ่งใหญ่คือมหานะครับ
เป็นกุศลยิ่งใหญ่
เป็นยิ่งที่ยิ่งใหญ่
ครับ
บุญมหากฐิน
ครับ เวลาเฮาแห่กฐินรอบศาลา เฮาสิเห็นมีผู้เฒ่าผู้แก่นี่เอาไม้กวาด เดินนำหน้า
ครับ
กวาดอีหยังอันนี้
ครับอันนี้คือกวดให้มันสะอาดนะครับกวดให้มันสะอาดเพราะว่าปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็กวดไปแปลว่าสร้างทางเพื่อไปสู่สู่สวรรค์นะครับ
อ๋อกวาดสิ่งบ่ดีออก
ขอทาง กวดสิ่งบ่ดีออก
เป็นหนทางไปสู่
หนทางไปสู่ สวรรค์
สวรรค์
ครับ
แล้วเขามีเสือกทุกคนอยู่ในขบวนนี่ถือเสือกแบบนี้เป็นยังต้องถือเสือกเลี่ยงกันไป
เชือกนี่คือผู้ที่จูงถือเชือกนี่ก็หวังว่าอยากได้บุญได้กุศลนำบุญมหาอาเจ้ากองมหากฐิน
อ๋อคนอยู่ในขบวนนี่
ครับ
ก็จะได้บุญกุศลไปนำกันตั้งแต่หัวขบวนจนยอดท้ายขบวน
นำกันครับ พุ่นล่ะครับ
อ๋อ
ร่วมทั้งพวกแห่พวกหยังไปนำกันนะครับแห่นะครับ
บัดนี้เขาที่เห็นนี่เห็นว่าจุดตะไล ขึ้นน้ำฟ้าเนี่ยการจุดตะไลมีความหมายอย่าง
การจุดตะไลนี่มันเป็นประเพณีอย่างหนึ่งถ้าบุญกฐินนี่ต้องให้มี ตะไล บังพุแต่ก่อนสิเฮ็ดบังพุ
บังพุที่ว่าเสียงดังๆอยู่ในการระเบิดนะ
ครับ ครับมีเอาใบไผ่มาแล้วก็มาเคี่ยนเคี่ยนเคี่ยนให้มันแน่นๆ3 รอบ 4 รอบนะครับแล้วก็ไปจุด กลหลุมลงจุดบังพุนะครับ บังพุมันสิดังสมัยนี้มันบ่มีบังพุตัวนั้น คือพุตัวนี้ก็คือเฮาจุดแบบ ไปซื้อน้ำตาลตามร้านครับ คือบังพุตะไล จุดเพื่อหยัง เพื่อสิให้ เทพบุตรเทวดาอยู่เทิงพุ่นล่ะครับ
เทิงฟ้าพุ่นน่ะ
ครับได้รับรู้รับทราบว่า เพิ่นมีศรัทธาเฮ็ดบุญกฐิน
อ๋อ
ควรเทวดานี่ควรสินิยมสมพรนำเพิ่น
อ๋อ
อนุโมทนาบุญนำเพิ่นให้เพิ่นนี่นะครับ
เป็นการส่งสัญญาณขึ้นใน
ครับ
เทวดา
ถึง
ว่าได้รับรู้ว่ามื้อนี้มีบุญอยู่นี่
ครับ
มีผู้เฮ็ดบุญการกุศล
ครับ
ขอ ให้
เทวดาลงมาอนุโมทนานำ
อ๋อ
นะครับ
ครับครับนี่เป็น บางส่วนนะขอบคุณครับ
ครับผมครับยินดีครับ
เห็นไหมบ้านได้
โอ้ มีฮอดตะไลด้วยนี่จริงๆหนูบ่เห็นมาโดนแล้วเด้ค่ะตะไล
ตะไล ตะไลนี่พี่เฮ็ดเป็น
แม่นบ่
ตอนน้อยๆเคยเฮ็ดแล้วก็จุด นี่เขาไม่ได้เอาคลิปที่พี่จุดมาจุดนี่จุดโยนขึ้นไป มันต้องมีเทคนิคได้จุดนี่เพราะ
มันสิบ่ถึกมือ
ให้มันพอให้มันตึงๆมือค่อยว่าง ถ้าว่างเร็วก็บ่ขึ้น มันอาจจะตกก่อน หรือว่าถ้าเฮาถือโดนไป มันมีปัญหาอีก
โอ้ตะไลนี่เป็นของดีอันหนึงนะที่บ่เห็นมา
หมอแพทย์เป็นคนยโสนี่เกิดอยู่อำเภอใด
อำเภอเมืองนี่แหละ
อยู่อำเภอเมืองเนาะเป็นเด็กในเมืองว่าเถอะ
เอามันกับ
เป็นเด็กตลาด
ตำบลซะค่ะ
เป็นตำบล
ตำบลจังซี่ค่ะ
แต่ว่านั่นแหละครับ สภาพของอีสานแท้ๆก็เป็นแบบที่ผมให้เบิ่งเมื่อตะกี้เนี่ย
สักครู่นี้ใช่
เพราะว่า เป็นบุญกฐินที่ถ้าเฮามีบุญกฐินก็ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะ
แล้วบุญกฐิน เฮาก็สิไปลงนาได้บัดนี้ก็สิไปหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวหยังเนาะช่วงนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งในฐานะที่อุตส่าห์เป็นหมอเนาะ <laughs> ขอฝากจักน้อยจักเล็กนะคะจริงๆคนอีสานเนี่ยเคยได้ยินโรคฉี่หนูอยู่แม่นบ่คะ
ครับ เคย
จริงๆฉี่หนูมันอาจจะเกิดในช่วงหน้าฝนเป็นหลักแหละแต่ว่าจังได๋ก็ตามก็ฝากเติมกันเข้าไปเนาะมันก็ยังเป็นโรคที่เห็นดูๆค่ะฉี่หนูกับเมลิออยด์จังซี่ค่ะมันเป็นโรคที่อยู่ใน ในน้ำอะฉี่หนูสิเป็นน้ำ
เป็นตมเป็นน้ำ
เป็นตมเป็นน้ำที่มันมีเยี่ยวหนูที่มีโรค
เพราะว่าที่ว่าเป็นนาฝนเพราะว่าเฮาเสื้อแซ่น้ำหลายบ่แต่ว่า
แม่นค่ะอันนั้นเป็นหลาย
ไอ้หน้าจำนวนบ่หน่อยเด้อครับนานี่มันน้ำยังมีอยู่
ที่มันน้ำ แม่นค่ะก็เลยฝากจักหน่อยย่านพ่อแม่พี่น้องป่วยเพราะว่าฉี่หนูเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนอีสานก็ได้สูญเสียไปหลายเติบเลยค่ะ
อ่า อ่า อ่าอ่า
ก็ผู้ใดก็ตามเนาะคันสิยำน้ำอยู่ในไฮ่ในนาก็ตามเด้อค่ะ
ป้องกันจังได
ฝากใส่เกิบบูท
อ่า
เกิบแปลว่ารองเท้านะคะ
เกิดบูดเป็นภาษา
<laughs> ก็คือใส่รองเท้าให้มันน้ำเนี่ยบ่เข้าถ้าเกิดว่า
อืม
เท้าเฮาอะเนาะค่ะมันมีแผลหน่อยๆเฮาอาจบ่ฮู้เนี่ยเชื้อโรคมันจะเข้าไปใน
อ๋อ
ส่วนพื้นส่วนเท้าหยังสิค่ะแล้วมันก็สิเฮ็ดเชื้อโรคเข้าร่างกาย
อ่าอ่า เอาเกิดว่ามันติดแล้วเด้ถ้าเกิดเฮาไปเฮาบ่ได้ทันระวังมันเป็นแล้วมีทางรักษาจังใดหรือจังไดบ่
มีค่ะมีการรักษาจริงๆแล้วคันคนแข็งแรงดีเซาเลยแบบบ่ไปหาหมอก็มีเด้ค่ะ
หายเองธรรมชาติ
บางคนก็บ่ฮู้ว่าเจ้าของป่วยซ้ำ
อ๋อ
แต่ว่าก็มีหลายคนที่ป่วยเป็นไข้กินยาก็เซาป่วยเป็นไข้ได้ฉีดยาหรือแบบหนักๆก็เข้า
อ่า
ICU ก็มี
อันฉี่หนูอันนี้เฮาก็ต้องระวังเนาะอันนี้รายการเฮาเว้า
แม่นค่ะ
ไอ้สุขภาพจากหมอแพทย์มาหลายเรื่องแล้วตั้งแต่พูนไอ้พยาธิใบไม้ตับ
เบาหวานบ่พยาธิใบไม้ซอยจุ
เบาหวานของฮะ
ซอยจุนำเด้
ซอยจุ
ค่ะ
ซอยจุก็บอกไปแล้วว่ามันของดิบเนี่ยบ่ดีเนาะ
เว้าไปแล้วแม่นค่ะแม่น
แล้วก็ความเข้ม
ความเค็มวังหัน
ตกลงความเข้มเนี่ยเฮาว่าเอามือละสอง
ซ้อน
ซ้อนก็พอ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเฮา
บ่เกินเขาเขียนว่าบ่เกิน
แต่เฮากำหนดเองได้เนาะ
กะ
แต่ว่าเฮาไปกินร้านอาหารกับระวังเอาแล้วกันว่าอะไรเข้มๆมันจะกินหลาย
แม่นค่ะจริงๆหมอแพทย์ก็ว่ากินก็บ่ต้องซีเรียสหลายแต่อย่าซด คันบ่ซดมันก็บ่ได้น้ำซุปหลายล่ะค่ะ
แล้วก็หน้าหนาว โควิดยังบ่ไปก็ยังจะมีโรคหวัดโรคอย่างอีกก็ระวังอย่างที่หมอบอกนะครับอันนึง
ค่ะ
หมอแพทย์ช่วงหน้าแล้งมันสิมาที่ฝุ่นเด้บัดนี้
อ๋อ
2.5 PM 2.5 เผาอ้อยเผาไฮ่นา พอเกี่ยวข้าวเนี่ยตกลงเรื่องฝุ่นเฮ็ดจังได
โอ้อีหลีค่ะ เกี่ยวข้าวแล้วก็สิมาฝุ่นอีกได้บัดนี้
ฝุ่นมันอันตรายขนาด
ต้นปี อันตรายแฮงอยู่เด้ค่ะ
ครับ
PM 2.5 เนี่ยจริงๆมันบ่ได้มันเฮ็ดให้คนเป็นหวัดซื่อๆเด้ค่ะมันบ่ได้เฮ็ดแค่นั้นจริงๆมะเร็งเว้าได้อยู่บ่
มะเร็งได้
มะเร็งปอดมะเร็งปอดก็เป็นเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้คนน่ะ เป็นหลายขึ้นเห็นบ่อยู่เชียงใหม่ที่เขาหนักๆกันซึ
อ๋ออ๋ออ๋อ่
งนั่นล่ะค่ะมันเฮ็ดให้ตั้งแต่เป็นภูมิแพ้เป็นหวัดง่ายขึ้นหรือแม้กระทั่งมะเร็งปอดแต่จริงๆแล้วฝุ่นมันน้อย
อืม
น้อยจนมันเข้าไปในเลือดเฮาได้ค่ะ
อืม
มันก็เลยไปเกิดการอักเสบหรือเกิดโรคต่างๆอย่างอื่นพร้อมโรคหัวใจก็แม่น
ที่สำคัญนะครับ PM 2.5 มาจากการเผาในที่โล่ง
ค่ะ
หลายครับเป็นสาเหตุใหญ่เพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าเป็นไปได้นะครับเฮ็ดนาเกี่ยวข้าวและอย่าเผาครับไถแล้วก็ที่เป็นปุ๋ยได้เลยหรือให้อ้อยก็สร้างครับอย่าเผาครับเป็นประโยชน์กับทุกคนมลพิษสิบ่มีทางอากาศนะครับก็ฝากกันไว้มื้อนี้ขอบคุณทุกคนครับที่เบิ่งรายการตุ้มโฮมพ้อกันใหม่มื้อหลังครับผมกับหมอแพทย์ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ่เผา
ไปตีละไปละตุ้มโฮม ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสานมาโซเลมาล้อ